สวัสดีนะคะทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปทุ่งท่าลาด ซึ่งเรากำลังจะไปเล่น
ตรงนั้นไหนไปนคร
คอนเสิร์ต ตรงนั้นเป็นนคร ซึ่งมันก็เป็นท่าลาดทุ่งท่าลาดเหมือนกัน เป็นได้ทั้งสองอย่าง อยากให้เห็นข้างหลังมากเลยทุกคนแต่มันเอาข้างหลังให้เห็นข้างหลัง
สบายอยากไปไหน ได้ตามใจ อยากทำอะไรก็ทำแต่ตอนนี้ฉันไม่อยากไปไหน ใครอยาก
โอ้ ยังกับปลากระป๋องนะเนี่ย
นั่งรถมาเรียนมาไม่ตั้น
อ๋อตั้งรถอะไรมา รถรุ่นนะเนี่ยเอามาต่อท้ายกันนี่ ไปกันต่อเลยนี่ทีมแดนเซอร์เลยนี่ ว่างอีตึ้งเกี้ยวปัดกันคน เออเลิศ ไปเลยไปเลยปลาปองข้างใน ไม่เลยข้างในที่ โอ้โห เฮ้เหลือเรื่องข้างล่างอันเท้าเท้าเพ่นะ ไม่ธรรมดาเพ่เลยยอม
ชวนให้ฟ้า เหมือนว่าใจนั้น มันกำลังละลาย อยากจะขอให้เธอ